เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือ พลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป หากจะหาของขวัญ ให้พ่อสักกล่อง เราทั้งพ้องจะพร้อมกันได้ไหม บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา ช่วยกันทำความดี ให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่แล้วมา
เสด็จสู่ฟากฟ้าสุราลัย พระมหากรุณาธิคุณ จารึกในใจไทยทั่วกาล ข้าพเจ้านางสาวปิยาภรณ์ อุตราช และตัวแทนนักศึกษา สาขาการจัดการอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและบริการ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา
Watch me pop, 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 pop. Watch me pop it up, pop, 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 pop. Watch me pop it up, pop, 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 pop. Watch me pop it up, pop, like a pro. Watch me pop it up, pop, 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 pop. Watch me pop it up, pop, watch me pop it up, pop, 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 pop.
สวัสดีค่ะ
Morning.
วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
เขาใหญ่ครับ
แล้วขณะนี้เป็นเวลากี่โมง
ตีห้ายี่สิบ สิบครับ
อีกสิบนาทีเราก็จะได้เวลาออกเดินทางไปที่เขาใหญ่กันแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ราชภัฏสวนสุนันทาครับ
ใช่ วันนี้นะคะเราออกเช้ามาก เราไปดูหน้าเพื่อนๆกันดีกว่าค่ะว่าตื่นหรือยัง
ไปดูเชิญเลยครับ
หนูยังไม่ตื่นเลยอ่ะ
ยังเหมือนกัน
นอนแจก
Hey! Been trying to meet you.
อันนี้ค่าอะไรอ่ะ
ค่าทิปที่เหลือ
แต่ครบยัง
ครบแล้วครับ ไม่ขึ้นอ่ะ
กูรอมึงขึ้นกูรอมึง
อ๋อเหรอ
Whore in my bed, but hey,
ไม่มีที่นั่งนะข้างบนอ่ะ
ข้างล่างอ่ะ
มีแค่นี้แหละ ได้เหรอ
If you go, I will surely die. But change, but change, but change,
ตอนนี้นะครับเวลาเจ็ดโมงสิบนาทีเราก็แวะทานข้าวกันที่บ้านสวนนะครับ
มาหน่อยส้มเขาอุตส่าห์แต่งหน้ามาจะเข้ากล้อง
เดี๋ยวหารสองมาแต่
กูต้องแอคไหมกูถามหน่อย
ไม่ต้องมานั่งกินข้าวเฉยๆพอ แต่ข้าวเข้าปาก
เร็วๆงาม
ชุกช้าง
อะไรคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่พาริโอเขาใหญ่ค่ะ
งั้นเราไปดูความสุขของเพื่อนกันดีกว่า
ไปกันเลย
โอเค
ไปแล้วกันเลยลิ้นเป็นไรอ่ะลิ้นเป็นไรอ่ะลิ้นเป็นอะไร
I drink to remember, I smoke to forget. Some things to be proud of, some stuff to regret. Gone down some dark alleys in my own head. But something's changing, changing, changing. I go back to Clifton to see my old friend. The best people I could ever have met. Skin up a fat one, hide from the feds. And something's changing, changing, changing. So I kiss goodbye to every little ounce of pain. Light a cigarette and wish the world away. I got out, I got out, I'm alive and I'm here to stay. So I hold two fingers up to yesterday. Light a Cigarette and smoke it all away. I got out, I got out, out alive, and I'm here to stay. He's down in the kitchen, drinking white lightning. He's with my mama, they're yelling and fighting.
รถไปเลย ถ่ายวิดีโอ
And it's not the first time I'm praying for silence.
ขึ้น ร ถ
But something's changing, changing, changing. So I kiss goodbye to every little ounce of pain. Light a cigarette and wish the world away. I got out, I got out, out alive, and I'm here to stay.
มีเพื่อนใครขาดไหม มีใครขาดไหมคะ
So I hold two fingers up to yesterday.
เฮ้ย ไอ้ รถ ไอ้รถมองกล้องดิ
Light a cigarette and smoke it all away. I got out, I got out, out alive, and I'm here to stay.
จบ
ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ The Thames Valley เขาใหญ่ค่ะ เราตามไปดูกันเลยค่ะว่าภายในนั้นมีอะไร
ไปไปไป เราจะไปกิน welcome drink กันนะ เราจะเป็นน้ำอะไรเรามาลุ้นกัน
เฮ้
welcome drink ดูกันน้ำอะไรวะ เออว่าเดาไม่ออกจริงๆน้ำอะไร
เออ
อืมน้ำทับทิมน้ำทับทิม
ไอ้นิ้ง
หมดเต้า
หมดแก้วหมดแก้ว
หมดแก้ว
นี่
Light a cigarette and smoke it all away. I got out, I got out, out alive.
เรามีสมาชิกใหม่ในโต๊ะนะคะ
เป็นคนเกาหลี
ชื่อ อุ้ยเหรอ ปาร์คเยค่ะ
안녕하세요
อันยองเลยอันยอง
อันยอง
สลังเงพูดว่าสวัสดีสิสวัสดีสวัสดี
สวัสดี
พี่ไม่รู้สวัสดีแปลว่าอะไร
สัมภาษณ์นิดนึงค่ะใส่แว่นทำไมคะ ใส่วันแยงตา
หน้าสดค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล ป้าป้าวันนี้ไปไหนอ่ะ ตอนนี้จะไปไหน
เรียกป้าเลยเหรอ ตอนนี้เรากำลังจะไปเดินชมโรงแรมนะคะ เดี๋ยวเราจะตอนนี้เรากำลังแบ่งแถวกันอยู่ค่ะ ตามมาดูเลย
ไม่ใช่ครับ
วันนี้เรามากินข้าวกันที่ครัวย่าคานะคะ กินกันเลยดีกว่าเนาะหิวแล้ว
ทุกคนคะ อิ่มกันหรือยังคะ
อิ่มแล้ว
โอ้
เธอบอกว่า Southside ถูกพินอะไรถามใครต่อใครก็รู้ But with you พูดตรงๆคงจะหยุดไม่อยู่แล้ว ผมจะไม่สนแต่ตอนเนี้ยจะจูบแล้ว อันที่จริงที่เธอเคยได้ยินมาก็ถูกแล้วแหละแต่นั้น I'm just kidding แต่กับเธอคนนี้ผมนั้นคิดจริง I really like you and I wanna call you my boo.
แค่อยากจะรู้จักคุณ Baby ชื่ออะไรเธออย่าเล่นแบบนี้ เอาดีๆได้ไหม ใครบอกผมนะเจ้าชู้ ดูเป็นคนหลายใจ เธออย่าทำแบบนี้หยุดสักทีได้ไหม Hey baby ดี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  Oh hey baby ดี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  No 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 Hey baby ดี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  Yeah hey baby ดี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  No no.